สายพันธุ์นี้ชื่อ Bifidobacterium animalis ที เอ วัน เขาเก่งในเรื่องของต้านอนุมูลอิสระชะลอวัย ยังไม่พอนะคะ เขายังเก่งเรื่องของลดไขมันคำว่าอนุมูลอิสระเนี่ยมันเป็นสารที่อยู่ในร่างกายของเราอยู่แล้วนะคะ มันติดกับตัวเรา แต่ว่ามันจะไม่มีอำนาจเวลาที่ร่างกายเราเนี่ยยังสุขภาพแข็งแรง ยังมีภูมิคุ้มกันที่ดี เขาจะไม่อาละวาด เมื่อไหร่ที่เราเริ่มมีอายุมากขึ้น เสื่อมลงตามวัยนะคะ เขาจะเริ่มมีอำนาจมากขึ้นทันที และทำให้เราเนี่ยเสื่อมเหี่ยวย่น นี่คือตัวร้ายค่ะของอนุมูลอิสระ แล้วความที่ร้ายสุดของเขาคืออะไรรู้ไหมคะ มันทำให้เซลล์บางเซลล์ของเราเนี่ยพัฒนาไปเป็นเซลล์มะเร็งได้ อันนี้คือ worst case ดังนั้นการที่โปรไบโอติกตัวหนึ่งเนี่ยสามารถลดอนุมูลอิสระ หรือต้านอนุมูลอิสระได้เนี่ยเป็นอะไรที่ว้าว ยังไม่พอนะคะ เขายังเก่งเรื่องของลดไขมัน โดยการสร้างเอนไซม์ตัวหนึ่งขึ้นมาชื่อเอนไซม์ไบสอง คนไทยอยากจะดีท็อกซ์เพื่อลดไขมัน การที่ไขมันออกได้ระบบเผาผลาญต้องเกิดขึ้นก่อน เพื่อที่จะเผาผลาญไขมัน การทำดีท็อกซ์ไม่ไปเกี่ยวข้องอะไรกับระบบเผาผลาญ ดังนั้นไขมันไม่ออกนะคะ ตัวที่ออกไปคือน้ำของเสีย เผลอๆเนี่ยจุลินทรีย์ตัวดี วิตามินเกลือแร่ต่างๆ ดีๆเนี่ยไปกับดีท็อกซ์ด้วย ดังนั้นข้อควรระวังเลยสำหรับคนที่ติดดีท็อกซ์เป็นประจำ ทำได้ทำทำเท่าที่จำเป็นแต่ทำบ่อยเป็นกิจวัตรไม่ได้ น้องๆที่หวังผลในเรื่องของอ้วนจะทำให้ผอมลง แล้วไปดูตาชั่งว่าตัวเลขจะลง อันนั้นน่ะไม่ใช่ เราเอาไขมันออก เราเอาน้ำตาลออก แต่ไม่ใช่ตัวเลขบนตาชั่งออก